ไหมเนี่ยรักหนูไหมก็พูดออกมา
รัก
พูดดีๆ พี่อย่าพูดมันไม่พอใจพี่ว่าพี่ก็พูดว่าเออรักนะรัก รักนะรักรักเท่าจักรวาลโลกนี้ชั่วกาลเลยนานเทินนะพูดดิ
พอพูดเสร็จแล้วกรวดน้ำเลยเปล่า
ทำไมอ่ะ
กระนานเทินคืออะไรอะ
ไม่ต้องสาธุใช่ไหม
เหมือนไม่พอใจอ่ะไม่พอใจก็ไม่ต้องมารักกันเลยไป
แล้วมาถามอะไรละคนเยอะแยะก็เขินเขินเขาไอไอ
นี่พี่ก็ไม่ต้องเขินหรอกนะพี่ก็พูดกับการเนี่ยให้คนอื่นเขาได้ยินสิว่าเออก็รักนะรักน้องนะรักที่สุดในโลกนี้ทั้งสามโลกทั้งหมดเนี่ยพี่ก็พูดแล้วยาวๆนะ
รักก็ได้เอา
เห็นไหม ไม่ ไม่พอใจเลย
ดูไม่เป็นที่เป็นทาง
ไม่พอใจก็ไม่ต้องพูด
พูด ก็พูดไง อารมณ์ไหนวะเนี่ย
นี่พี่ พี่รักหนูเนี่ยพี่ก็ต้องรักหนูคนเดียวนะพี่ก็พูดอย่างเงี้ยให้หนูไม่อายใครเขาน่ะ
เออพี่รักเองคนเดียวแล้ว ไม่มีใคร
ฝืน ฝืน
เออรักเท่าฟ้า
อีฟ้าคือใคร
มันเปรียบเทียบว่ากว้างใหญ่รักไม่มีประมาณอย่างเงี้ย
ไปพี่ไม่ต้องคุยกับหนูหรอก
มันไปแนวนั้น
รักโลกนี้พี่ก็ต้องมีหนูคนเดียวนะรักหนูตรงไหนพี่ก็พูดไปสิ
เออ เนี่ยคนเราอะรักกันชอบกันนะพอถึงที่สุดแล้วอะมันก็โดนตบได้เหมือนกันนะ ถ้ามันทนไม่ไหวแล้วก็โบ๊ะ
ไปจ้าไป แล้วเธอก็จะเสียใจที่สุดที่ทิ้งฉันในวันนี้
ไม่เสียใจ ไม่ไม่
ไม่จ้ะไม่ต้องเพิ่งทำตาอ้อนวอนหรอกไม่ต้องอ้อนวอน
ไม่จ้ะไปจ้ะไปไป
ไปจับไปจับก็ช่างไปจับ
ไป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 ไหนก็ไปไป
ไม่ไปไปไหนก็ไปหรอกจ้ะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ที่ชอบที่ชอบหรอกจ้ะเป็นอะไรเอ่ย
ไปนู่นนู่นไปห้องน้ำสังกะสีนู่นไป
ไม่จ้ะไม่จ้ะไม่ถังกระสีไม่อะไรหรอกจ้ะทำไมเอ่ย
ไปเลย
ไม่จ้ะไม่ไปเลย
ฉันดีใจมากที่ฉันไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
ก็ช่างไม่ต้องจ้ะเธอก็ต้อง สวัสดีค่ะ เรียกผมว่าไงคะน้องน้ำมีคนที่พี่มีคนที่พี่มีคนรักเจ้า ว่ายังไงดีคะว่ายังไงดีจ๊ะ
อะไรวะ
นี่ ไม่ไม่ใช่มาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่อันนี้ผ่าน จริงเราพูดจริง
ภาษาม้า
ว่าโลกนี้นะชีวิตนี้ก็พูดยาวๆอะ ชั่วกาลนานเถิน
พอพูดเสร็จแล้วต้องกรวดน้ำไหมล่ะ
เห็น พูดดีๆไปเนี่ย รักรักเข้าโลกรักเข้าจักรวาลรักชั่วกาลนาน แล้วก็รักแล้วก็รักดวงฟ้าด้วยนะแล้วพี่ก็พูดสิพี่พูดอย่างเงี้ย
เออรักเท่าฟ้า
อีฟ้าคือใคร คือใคร พูดดิ
ไม่เมื่อกี้มึงให้พี่พูดนะ
ไอ้ นี่มึงนะพี่นะ
มาเขินอะไรกูวะเนี่ย
นี่พี่ตั้งแต่คุยพี่พูดนะพี่ก็ต้องรักหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออพี่ก็ต้องไอ้นี่นะพี่ก็ต้องโอ๊ย นี่
เออรักเอารักเออรักเอา
พูดออกทำไม
มึงเป็นไบโพล่าไงเนี่ย เป็นไบโพล่าเปล่า
ไม่พูดเอง
รักถ้าจักรวาลโลกนี้อะไรสักอย่างนั่นแหละ
ประชดไม่เต็มใจพูด ไม่ต้องพูดไป
พี่ พี่พี่เคยต่อยผู้หญิงนะ ในออกแนวแนวเนี้ยพี่ต่อยท่านล่วงหมด
ไม่ได้เอามาเถอะหนูไม่กลัวหรอก
เชื่อไหม
เจอมาเยอะแล้ว
ใจถูกทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเธอก็จะเสียใจที่เราที่เธอทิ้งฉัน
ไม่เสียใจจ้ะ
โอ้เสียใจจ้าฉันไม่ต้องพูดจ้าไม่ต้องเชิญจ้าเพราะว่าเธอจะ
เชิญเชิญ เชิญไปที่ชอบที่ชอบนะ
โอ้ยไม่ต้องที่ชอบที่ชอบจับเป็นคนอยู่เนาะก็สมัยต้องไม่ต้องไม่ต้องจ้าไม่ต้องจ้าก็ดีใจดีใจเรื่องอะไรเดี๋ยว
ฉันดีใจที่ฉันไม่ต้องแต่งงานกับเธอ ขอให้เธอ